ร่วมรวมพลังไทยขจัดยาเสพติด ร่วมเทศไทยองค์ราชัน ทำความดีตามคำพ่อ ภายใต้คำขวัญ รวมพลังประชาไทย พ้นภัยยาเสพติด
ตรงนี้อย่าเพิ่งเว้นช่วงนิดนึง เอออ้าวไป เออนั่นเว้นช่วงห่างเป็นกลุ่มของเราสี่คนสองแถวเนี่ย
รักลูกหลานร่วมต่อต้านยาเสพติด
เว้นช่วงนิดนึง
หยุดผลิต หยุดใช้ยาหยุดการขาย
เออน่ะเห็นไหม
เป็นยาพิษปลิดชีวา ความวอดวาย ประดุจตายในยามเป็น อย่าเห็นดี เยาวชนควรมีฝันอันบรรเจิด อย่าเตลิด ลุ่มหลงคำเพื่อนพ้องพี่ใครชักชวน ชวนชั่งใจ ให้ ร่วมตี ตอบทันดีจากความ
เห็นไหมดึงตึงๆเพื่อนก็ดึงตึงๆนะลูก
ยัดใส่มือ เฮโรอีนฝิ่นกัญชา ยาเสพติด มีพิษภัย ใครไม่รู้รู้เขา ทั้งสุรายาบ้า สิ่งมึนเมา บุหรี่เหล้า เย้ายวนชวนให้ลอง แม้นหากใครมีความคิดประจำจิต หยุดยั้งคิด โดยรีบไปไม่มัวหมอง เสียทรัพย์สิน
ไหนแถวอยู่ไหน
เปลืองเงินทอง
แถวเจ้าของ
นำกลีบกอง
ตรงไหมแถวสี่คนไหม ได้เลยแล้วก็ดูข้างหน้าด้วยนะ เดินน่ะแกเดินเฉยๆเนี่ย ไหนแถวแกแมว นั่นน่ะหยุดนั่นน่ะ